สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มารวมตัวกันค่ะ เพื่อจะประชุมในเรื่องของเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ ตอนช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ เราก็ได้มีการสั่งการทันทีตั้งแต่เมื่อวานนะคะ วันนี้ก็มาดูผลติดตามนะคะ แล้วก็ดูว่าจะสามารถปรับปรุงแก้ไขตรงไหนได้บ้างนะคะ ก็อย่างตามที่สถานการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะ เราก็ทราบกันว่าเอ่อ เริ่มแรกของการเกิดแผ่นดินไหวมาจากประเทศเมียนมานะคะ จนได้ผลกระทบมาถึงประเทศไทยค่ะ โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครเมื่อวานที่มีในเรื่องของเอ่อตรงตัวตึกถล่มนะคะ เพียงหนึ่งตึกที่เกิดขึ้นก็เป็นตึกที่กำลังก่อสร้างนะคะ แล้วก็ตึกอื่นๆในกทมไม่มีผลกระทบที่เป็นอันตรายถึงชีวิตนะคะ ก็ได้ทราบกันถึงว่าโครงสร้างตึกในกทมเนี่ยมีมาตรฐานที่รองรับในเรื่องของแผ่นดินไหวไว้อยู่แล้วในกฎของข้อบังคับค่ะ ตอนนี้ก็เร่งให้ทางกรมโยธานะคะ ดูในเรื่องของตัวตึกที่ถล่มค่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้นและมาตรการต่อไปจะเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้ก็จะกลับมา รายงานผลอีกหนึ่งอาทิตย์ข้างหน้านี้นะคะ ว่าเหตุเกิดจากอะไร และทำไม ถึงเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถแก้ไขอะไรต่อไปได้ในอนาคตค่ะ หลายพื้นที่นะคะก็ได้รับผลกระทบค่ะ แล้วก็สามารถรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนได้นะคะ ขอย้ำอีกครั้งให้พี่น้องประชาชนมั่นใจนะคะว่าจากการแผ่นดินไหวครั้งนั้นนะคะ after shock เกิดขึ้นประมาณ ห้าสิบ ที แต่ว่าเราก็ไม่ได้รู้สึกหรือไม่ได้รู้ตัวกันแล้วนะคะ เพราะว่าความสั่นจาก after shock เนี่ยน้อยลงเรื่อยๆนะคะ รอบสุดท้ายที่เช็คสัญญาณที่ได้รับการรายงานมาเนี่ยประมาณเที่ยงคืนของเมื่อวานนี้นะคะ ซึ่ง ริกเตอร์เนี่ย ต่ำลงไปถึงหนึ่งจุด น้อยน้อยลงแล้ว หนึ่งจุดสอง ริกเตอร์นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือไม่ไม่รู้สึกอะไรแล้วนะคะ แน่นอนว่ารัฐบาลจะเยียวยานะคะ แล้วก็ดูแลผู้ที่รับผลกระทบทุกอย่างค่ะ เหตุการณ์แผ่นดินไหวไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อย หรือว่าเกิดขึ้นเป็นประจำในประเทศของเรานะคะ เพราะฉะนั้นยังไงก็ตามรัฐบาลก็จะใช้ทุกสรรพกำลังค่ะ เพื่อที่จะดูแลพี่น้องประชาชนนะคะ ให้ปลอดภัย แล้วก็ได้รับการเยียวยาให้ได้เร็วที่สุดค่ะ วันนี้ค่ะก็ได้มีการคุยกับทุกภาคส่วนนะคะ ในเรื่องของทางกทมซึ่งเป็นการดูแลของส่วนหน้าณที่เกิดเหตุตอนนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของตอนนี้ที่เรามีกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ ซึ่งดูแลกำกับดูแลโดยท่านรองนายกอนุทินเป็นผู้ว่าการเป็นรัฐมนตรี มหาดไทยนะคะ แล้วก็เป็นผู้บัญชาการของศูนย์นี้ด้วยค่ะตอนนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะ เมื่อคืนนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ทุกๆคนที่ทำงานกันอย่างหนักนะคะ แล้วก็ได้มีการ เข้าไปในสถานที่ จุดจุดที่เกิด ตึกถล่มนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็รอให้ท่านผู้ว่าราชการกทมนะคะ จะแถลงค่ะว่าท่านผู้ว่าเองต้องการส่วนที่จะ ได้รับความดูแลอย่างไรบ้างที่หน้างานนะคะไม่ว่าจะเป็นปภที่เข้าไปดูแลในเรื่องของ เครื่องมือเครื่องจักรการทำงานหนักการกู้ภัยต่างๆนะคะ